พระราชวังจันทร์ เป็นพระราชวังโบราณสร้างขึ้นโดยพระยาลิไท พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย ทรงสร้างขึ้นในคราวที่พระองค์ทรงประทับที่เมืองสองแคว หรือจังหวัดพิษณุโลกเป็นเวลา 7 ปี ตั้งแต่ พ.ศ. 1905 ถึง 1912 ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก ทางด้านทิศเหนือของเมืองพิษณุโลก เป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นที่ประทับของพระองค์เมื่อทรงดำรงตำแหน่งอุปราช ในขณะนั้น เมืองพิษณุโลกมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของกรุงศรีอยุธยา กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานพร้อมทั้งประกาศขอบเขตที่ดินโบราณสถาน เมื่อ พ.ศ. 2537 พระราชวังจันทร์ เป็นที่ตั้งศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้เสียสละเพื่อชาวไทย เมื่อมาเยือนพิษณุโลกเมืองสองแคว ต้องมากราบสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในพระราชวังมีวัดวิหารทองที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสองค์จำลองเท่าขนาดจริง วัดศรีสุคต วัดโพธิ์ทอง และมีพิพิธภัณฑ์ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ ที่จัดแสดงเรื่องราวเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช